โอ้เลยครับลูกนี้คุณหมอว่านครับ แกไม่เกลืองนี้ครับบนช่วงครับทำเตกแล้วครับ ดูเลย ง่วงครับ โอ้ เงินครับ ตาน้ำมาเลยล้างครับกับริบกับริบเลยเลย งูเลยครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ตกแล้วแล้วน้ำเม็ดกลึงครับ เป็นปลาลูกกรวด นี่ครับ ยิ้มป้อยครับ นักยัด
อืม
พนักงานกุดครับ ในล้างมือเลยครับ
ยำเลย
โอ้เลยตัวนู้น โยนมากๆหน่อยนี่ครับเม็ดคลึงครับ
เม็ดกลึงเม็ดกลึงไม่
โอ้ตาน้ำดีครับเม็ดคลึงครับ
ดีครับ เม็ดกลึงเดี๋ยวไม่ก็ดีดีนะครับ
อืม ตัวนี้หลาน้ำออกตัวน้ำเปือนครับ ขนาดน้ำ แองอยู่กับป้อยกันลงเพลงไป กันแล้วแต่ว่าเลยตอนน้ำเนี่ยครับกริบกริบกริบเลือบเนาะ หยอดกับป้านเลย ก็ ว่าจริงครับวันนี้
กูมึนตึ๊บเลย
อืม